หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะชีวิตการเงินของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้น่ามีคำตอบให้ค่ะต้องบอกว่าในช่วงวันนี้ต้องยินดีอย่างยิ่งนะคะใครที่ทำอะไรกันอยู่ก็แล้วแต่การเงินของคุณนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องความเป็นอยู่ในบ้านของคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะเราทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดจะให้ผลเป็นอย่างดีใครที่ตั้งใจนะคะทำมาหากินอะไรการเงินวันนี้ของเราเนี่ยมีโอกาสที่เรานั้นจะได้รับเงินก้อนโตทำอะไรก็แล้วแต่งานของเรานั้นที่ดีลเอาไว้จะประสบความสำเร็จค่ะลุยได้เลยเต็มที่นะคะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนั่นคือการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ระมัดระวังเรื่องคำพูดของเรานิดนึงเพราะคำพูดของเราเนี่ยมันทำให้เกิดความไม่แน่ไม่นอนในการตัดสินใจในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะบางครั้งบางทีเราอาจจะสำเร็จอยู่แล้วแต่เราไม่มั่นใจจึงเกิดการที่เรานั้นเปลี่ยนใจกะทันหันฉะนั้นถ้าวันนี้นะถ้าถามณัฏฐ์ใครที่ตัดสินใจในเรื่องของการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ใครกำลังรอข่าวดีอะไรลงมือได้เลยลุยได้เต็มที่เพราะสิ่งนี้ค่ะ คู่ชีวิตของคุณก็ดี partner ก็ดีเขาจะสามารถช่วยเราได้นะคะเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าตัดสินใจคนเดียวในช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ปรึกษาหารือกันให้ดีๆถ้าเกิดว่ามีเกณฑ์ที่อยากจะ ปรับปรุงซ่อมบ้านคุยกันในครอบครัวค่ะดีมากถ้าเราทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่เราอยากจะขยับขยายอะไรก็แล้วแต่ให้คุยกับหุ้นส่วนธุรกิจให้ดีๆแล้วระมัดระวังในเรื่องของคำพูดการสื่อสารให้ชัดเจนทำอะไร ก็ตัดสินใจแล้วลงมือทำทันทีอย่าปล่อยทิ้งเอาไว้นานไม่อย่างนั้นแล้วความไม่แน่ไม่นอนแทนที่มันจะเกิดผลมันจะเกิดประโยชน์กับเรากลับกลายเป็นว่าอาจจะเสียโอกาสนะคะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ระมัดระวัง อย่างเดียวเลยนั่นคือ ทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ประสบความสำเร็จได้แต่ขออย่างเดียวขอให้ทำทันทีไม่ต้องลังเลสงสัยปรึกษากันให้ดีๆกับคนในครอบครัวรวมไปถึงถ้าใครทำธุรกิจอยู่ปรึกษาหุ้นส่วนธุรกิจแล้วเจรจาต่อรองกันทำทันทีค่ะแล้วทุกอย่างนั้นจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินจะได้ประโยชน์อย่างยิ่งยินดีด้วยนะคะลุยค่ะไม่มีคำว่ารอ